ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะต้องเคยเล่นเกมนี้ เกมที่มีชื่อว่า Umamusume Pretty Derby ซึ่งเป็นเกมที่เอ่อเพิ่งจะเปิดมาในไทยได้น่าจะไม่นานนะครับสำหรับจุดเริ่มต้นนะครับที่ผมได้มาเล่นเกม Umamusume นะครับ ก็คือมีเอเย่นผลักดันและแนะนำยัดเยียดทุกอย่างให้กับผมให้มาลองเล่นเกมนี้นะครับผมแล้วก็บอกว่าม้าสาวม้านั่นแหละเออน่ารักอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นให้ลองเล่นดูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเต็มไปหมดสารพัดเอเย่นนะครับ ความจริงผมก็แบบไม่ได้สนใจในเกมนี้ขนาดนั้น แต่ทีเนี้ยมันมีช่วงหนึ่งผมมาเริ่มเล่นช่วงที่แบบเออไอ Netflix เข้าอ่ะของภาคไอ umamusume เออ Cinderella Girl ใช่ไหมที่โอกุริแคปอะเป็นนางเอก มันเรียกนางเอกได้เปล่าก็ไม่รู้ นะครับผมก็ได้ลองเข้าไปดูนะผมแล้วบอกว่ากูติดม้าอนิเมะนะครับจากเอเย่นที่แบบแนะนำมาอยู่แล้วแบบเออลองเล่นดูก็ได้วะเกม umamusume เนี่ยเออน่าจะสนุกแหละอะไรอย่างนี้ แล้วก็หลังจากได้โหลดเกม umamusume มานะครับผมก็ได้ไปขอคำแนะนำจากเอเย่นเพื่อนคนนั้นนะบอกว่าเล่นยังไงเล่นยังไงระบบเป็นยังไงอย่างนี้อย่างนี้มันก็แนะนำมาอย่างนู้นอย่างนี้มาตั้งแต่นู้นนี่นั่น skill นู่นนี่นั่นกูก็งงไม่เข้าใจนะครับคือกูไม่เข้าใจกูงงเหี้ยเลยนะครับคือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับแถมตัวเกมนะครับผมก็ยังเป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับซึ่งภาษาอังกฤษกูก็ไม่ได้แข็งแรงนะครับก็ขอย้อนเล่าอีกนิดนึงนะครับก็หลังจากที่ดูภาคเอ่อ Cinderella Girl จบใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันก็ไม่มีรู้ต่อแล้วทีเนี้ยก็เอเย่นคนเดิมประสานงานคนเดิมก็บอกว่าเอออุมาอุมามันมีสามภาคนะเออ Pretty Derby สามภาคแล้วทีเนี้ยผมก็ไปไล่หาดูอ่ะจริงๆมันมีอยู่ในเอ่อ YouTube ผมที่ว่า Anyone Thailand ผมไปหาดูได้ผมถูกลิขสิทธิ์แน่นอนผมก็ไปไล่ดูตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคหนึ่งอะไรนะภาคหนึ่งไอตัวเอกเป็นไอ Special Week ภาคสองเป็นไอมันมีสองตัวใช่ไหมรู้สึกเป็นเทลกับอ่าแมคควีนแล้วภาคสามก็เป็นในคิตาซันตัวหลักนะกับซาโตโรไดมอนด์ไอแลบลิ้นอะแฮ่ๆไอที่มันมีแลบลิ้นนะ <laughs> เคยเห็นกันต่อ
タキオンさんって優しいわよね。
ทุกคนว่าเข้ามาแล้วเสียงเพลงมันแปลกๆไหม
美味しい茶葉も分けてくれるし、
ผมว่าแปลกๆเพราะว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนเพลงนี้
お役立ちグッズもくれるし。
นี่มาเปลี่ยนเพลงกันดีกว่าต้องเป็นเพลงนี้เท่านั้นเรายังมีเพลงนี้อยู่บักชิงบักชิงบักชิงแน่นอนอยู่แล้วเพลงนี้โหดแล้วก็ทำการเข้ามาแวะคุยกับ
のはだがとても胸がドキドキ。
โอกุริแคปแล้วก็ต่อด้วยการเข้าไปแวะ
いらっしゃい。キンキンに冷えたお湯がおすすめだよ。めざ常温適温低刺激、体に優しい。惜しい結果を残さないとね。
คุยกับเอ่อโกชิป ทุกคนจะสังเกตว่าผมเพิ่งแรงดีนะว่าใช่ครับเพราะผมเพิ่งเล่นอันนี้ผมก็อัดมาบางส่วนนะผมเพื่อที่จะมาลงใช่เอาเล่นมาบางส่วนนะผมคือคือผมไม่ได้อัดมาหมดหรอกที่แบบที่มาเล่นเนี่ยโอ้โหมาเริ่มแล้วนะครับผมซึ่งตัวที่ผมเล่นรู้สึกจะชื่อว่าเอ่อนานาริยะไบรอันใช่ไหมใช่แต่ผมไม่เห็นตัวนี้ในอนิเมะเลยว่ะรู้สึกมันเป็นยืนท่าไหนไม่แน่ใจมันผ่านแล้วมั้งเออก็มาดูกันนะผมว่าเกมนี้ผมจะได้ที่หนึ่งไหมนะผมในการอัดมาครั้งนี้แล้วมาตัดลงยังไงก็ได้แหละเพราะผมโหดอยู่แล้วแค่แค่แข่งจีมาครั้งแรกอ่ะที่หนึ่ง
見事勝利したのはナリタブライアン。ついに
แต่ถ้าเกิดถามว่าผมอ่านเรื่องบ้างไหมคำตอบเลยก็คือหนึ่งเรื่องหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมอ่านแค่ประมาณสักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมที่เหลือคือไม่อ่านคือกดรวมนี้แหละถ้าที่เห็นเลยครับ กดกด speed คูณสองไปเลย skip คูณสองคือไม่สน อ่านนิดเดียวนิดเดียวแล้วผมก็จะอัดอัดมานะ แล้วก็จะถึงช่วงนี้นะผมช่วงที่ไฮไลท์ที่สุด การหมุนกาชาปองนะผมดูซิว่าเราจะได้คูปองไหมสำหรับบ่อน้ำร้อน ที่ทุกคนต่างเฝ้ารอสำหรับ เหล่าม้าสาว นะผมซึ่งผมเปิดได้น้อยมากแล้วมันก็ได้แค่เราตาม step เหมือนเดิมนะผมซึ่งผมนั้น disappointing ผิดหวัง นี่คือการฝึก ที่โอกาส fail แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะผมมันคือ speed ซึ่งฝึกกับหาในคิคิเข็นโคซึ่งไอ้เฮียมัน fail สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่ ตลกแล้วไม่คือเอาจริงๆอะเนื้อเรื่องผมอะก็อ่านบ้าง ไม่ได้แบบข้ามตลอดนะจ๊ะอ่านอยู่แล้วอ่านบ้างอ่านนิดนึง
トレーナー。この爆心爆心。
เนี่ยเราเจอบักชินเข้าไปหนึ่งทีผมถึงกระแสหูเลยทีเดียวนะผม แล้วเราก็โดนน้องทวินเทอร์โบอีกตาม step ผมซึ่งอันนี้ผมก็กอกอมาแล้วแต่ผมอ่านนะอันนี้ผมอ่านอยู่ มาอันนี้ผมเปลี่ยนตัวละผมมาเล่นเมจิโร่แมคควีนลูกสาวผมเองอ่ะเนี่ยจริงๆนะ อันนี้ก็มาใช้สูตรเดิมผมสูตร step การหมุนให้ได้ตั๋ว ออนเซ็นแต่เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นดีกว่าว่าผมจะได้ไหมนะผมผมจะไม่ให้ดูผมจะให้ดูตอนนี้แหละ แล้วก็คุยคุยไปแล้วผมตาม
行きますわよ。
step แล้วก็หมุนได้นะผมหมุน ได้ได้ได้ ได้อะไร ได้แครอทนะผมอีกแล้วอี กูผิดหวังอีกแล้วอะไรวะ มาเรามาฝึกกับน้องคนเดิมดีกว่าผมน้องคิตาซันแบล็คหาเลยกิกิเทนโค คือศูนย์เปอร์เซ็นต์ fail ก็เฮียแล้วแหละไม่ใช่ละเออ มามานี่กดสับกดสับไปไปมาไปมาเอาดีแล้วทำไมกูไม่กดกดเฮียอะไร หาเลยกิกิเทนโค พูดเดิมแบบเดิม อันนี้ผมอยากให้ดู ไม่นิดแต่ให้ดูเนี่ยนานเลย คือไปเล่นไอ้นั่นใช่ไหมเข้าอีเวนต์แล้วมาเจออีเวนต์คีบตุ๊กตาเฉยเลยเว้ยคือแบบคือผมไม่เคยเจออ่ะแล้วแบบมีตัวละครม้าสาวที่เราเล่นอยู่อ่ะเป็น reaction webcam อยู่ข้างบนซ้ายบนอ่ะเออแล้วมันน่ารักดีอะไรเงี้ยคือผมเอามาให้ดูเฉยแหละคือตื่นเต้นไม่ใช่หรอกกูไม่เคยเจอกูไม่เคยเห็นก็เป็นอีเวนต์คีบตุ๊กตานะผมเล็กๆน้อยๆนะผมซึ่งกูก็คีบไม่ได้เหมือนเดิมนะผมไม่รู้เป็น มาครับผมก่อนไปเราจะให้ดูการแข่งขันของ Major McQueen นะครับผมซึ่ง มาแข่งขัน จี วัน ผมตีขึ้นมากระทบกันจากนั้นก็แซงแซงขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งวิ่ง ไปมายังไงยังไงมายังต้องทบกัน ทบกันแซงไปแล้วแซงไปแล้วแล้วดูดูไม่ใช่ตัวนั้นนี่มาแล้ว เมเจโรไบรอัน เดี๋ยวดูนะผมอันนี้เฮี้ยจริงๆนะครับผมคือแซงขึ้นมาได้ส้นตีนมากๆผมดูครับโอ้โหปาดหน้าไปแล้วผมกูได้ที่สามไอ้เฮี้ยเอ้ย โอเคก็จบกับแล้วนะผมสำหรับประสบการณ์ที่ผมเอามาเล่านะผมที่กูติดงอมแงมนะผมเกมumamusumeกับอนิเมะผมคือไม่ได้ติดแบบไม่เอางานเอาหาเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะผมคือคือผมย้อนเล่านิดนึงดีกว่าคือมันจะมีแบบอะไรมาที่เป็นหลังจากอนิเมะสามซีซั่นใช่ไหมแล้วมันจะมี movie ด้วยอ่ะคือรู้สึกมันจะหาดูไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นของฉายแค่ญี่ปุ่นที่เดียวอ่ะซึ่งผมเสียใจมากอ่ะคืออยากดูอ่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะผมสิ่งที่ผมเล่าประสบการณ์ของumamusumeสาวม้าของพวกเรานั่นเองนะผม